สวัสดีครับผมจ่าโอพาชมตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรน้ำเพียงดินจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผมและวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศและความสวยงามของสถานที่ราชการแห่งนี้นะครับผมทุกคนตามมาเลยครับ ตอนนี้ท้องฟ้าร่มรื่นเป็นสีฟ้าสวยงามมากๆเลยนะครับผมในช่วงฤดูฝนนะครับผมทุกคนและบรรยากาศบอกเลยทางฝั่งขวาตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับผมและก็จะมีภูเขาธรรมชาติทัศนียภาพที่สวยงามมากฝั่งซ้ายก็มีภูเขาเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเป็นภูเขายอดดอยอะไรแต่รู้ว่าสวยงามมากทุกคนดูนี่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วมองไปไกลมันช่างสวยงามมากนะผม พร้อมกับมีกลุ่มสายหมอกนะครับผมอยู่บริเวณทิวเขาสูงๆนะครับผมช่างเป็นภาพที่งดงามโอเคทุกคนตามมาครับ และวันนี้พามาเที่ยวในสถานที่ที่ทุกคนอาจจะตกใจแต่ไม่ต้องตกใจนะครับผมวันนี้นะครับผมตั้งใจมาเที่ยวมาให้ชมบรรยากาศนะครับผมไม่ได้มาแจ้งความใดๆนะครับผมหรือใครมีเรื่องราวร้องทุกข์ที่อยากจะมาแจ้งความประสานงาน สามารถมาแจ้งความได้ที่นี่เลยนะครับผมที่นี่ก็เป็นศูนย์รับแจ้งความร้องทุกข์โดยเฉพาะคดีดังๆนะครับทุกคนเห็นไหม The Icon Group นะครับผมไปตามมาครับ มีความร่มรื่นและเงียบสงัดและก็สะอาดมากคนนะครับตามมาครับ เป็นการมา ชมโรงพักครั้งแรกนะครับผมและก็พาทุกคนมาชมครั้งแรกด้วยพร้อมกันตามมาครับ ทุกคน โอ้ ยิ่งมาจุดนี้ทุกคนนี่วิวสวยมากทุกคน นี่นะครับ โอ้ภูเขานู่น ไม่รู้ว่าภูเขาชื่อภูเขาอะไรนะครับผมดอยอะไรใครรู้ช่วยบอกหน่อยคนแม่ฮ่องสอนนะครับผมบอกหน่อยผมไม่รู้แต่รู้ว่าสวยงามมากๆนะครับผม นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับผมบางทีในเมืองฝนตกแต่ที่แม่สายอูฝนไม่ตกนะครับผมเอาแน่เอานอนไม่ได้สภาพท้องฟ้านะครับผมเห็นแดดแดดแบบนี้ท้องฟ้าสวยแบบนี้อยู่ดีๆผ่านไปสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงท้องฟ้าอาจจะเปลี่ยนสีแล้วก็ฝนตกนะครับผมนะครับฝากตามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณลานกิจกรรมหรือหน้าเสาธงนั่นเองก็จะมีศาลพระภูมิด้วยนะครับผม โอ้โหทุกคนนี่ อันนี้นะครับผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เห็นตัวอาคารของโรงพักสวยงามมากๆแล้วผม อ่าสภ.น้ำเพียงดินนะครับผมคือโรงพักแห่งใหม่นะครับผมที่ย้ายมาจากสภ.น้ำเพียงดินแห่งเก่าที่อยู่ในอ่าหมู่บ้านน้ำเพียงดินที่หมู่บ้านอ่า กะเหรี่ยงคอยาวนะครับผมที่อ่าบ้านห้วยปูแกงนะครับผมโรงพักเก่าจะอยู่ข้างในนู้นที่ผมเคยพาไปชมอ่าหมู่บ้าน น้ำเพียงดิน เมื่อนานมาแล้วนะครับผมแต่โรงพักนะครับผมเป็นโรงพักน้ำเพียงดินที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆทุกคนตามมาครับโอ้โห บรรยากาศดีมากนะครับผมนะ เป็นคอนเทนต์ที่แบบเสี่ยงเหมือนกันนะครับผมน่ากลัวมาก <laughs> ในสถานที่ตำรวจไม่รู้ตำรวจจะจับผมหรือเปล่านะครับผมนะแต่อยากให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศของโรงพักของแม่ฮ่องสอนที่สวยงามแห่งนี้โรงพักน้ำเพียงดินนะครับทุกคน โอ้โห ข้างบนนู้นก็เป็นบ้านพักตุลาการนะครับผมนี่นะครับผม นี่นะครับ ทำเลดีมากๆเลยนะครับผมดูก็คล้ายๆของเชียงใหม่นะครับทุกคนนี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นโรงจอดรถ นะครับผมโรงจอดรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผม ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์รถตู้ รถกระบะนะครับผม วิวสวยมากทุกคนนี่ เป็นโรงพักที่สวยไม่น่ากลัวเลยนะครับผม เจ้าหน้าที่ประทับใจดีให้บริการดีนะครับผมนะครับผมพร้อมยินดีแล้วก็รับใช้ประชาชนนะครับผมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นี่นะครับผมมีน้ำใจน่ารักนะครับผมเข้าใจเข้าถึงพัฒนาประชาชนนะครับผมทุกภาคส่วนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผมใครมีเรื่องราวนะครับผมที่ร้อนใจมีเรื่องราวอยากจะมาร้องทุกข์นะครับผมหลายคดีนะครับผมสามารถมารับร้องเรียนมารับแจ้งได้ที่โรงพักน้ำเพียงดินแห่งนี้นะครับผมเป็นการพามาครั้งแรกจริงๆนะครับผมเห็นสวยงามก็อยากจะขอแบบแนะนำสถานที่ให้ทุกคนได้รู้จักนะครับผมไม่ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมหรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับผมให้ทุกคนได้ชมความสวยงามของโรงพักน้ำเพียงดินนะครับผมโรงพักแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผมซึ่งจะห่างจากตัวเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ เจ็ดกิโลเมตรนะครับผมขับรถมาไม่ไกลครับทุกคนนะครับผม พร้อมรับใช้ยินดี พร้อมยินดีรับใช้ประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคนนี่ครับ โอ้โห สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาชมนะครับผมคร่าวๆประมาณนี้ขาดตกบกพร่องผิดพลาดประการใดจากโอพาชมก็ต้องขออภัยด้วยรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมครับเอาทำชมธรรมชาติครับผม